รู้จัก Geely Star Wish รถเล็กดีไซน์น่ารักจากแบรนด์ใหญ่ ดีไซน์ภายนอกโค้งมนจัดเต็มสไตล์น่ารัก พร้อมไฟหน้า ไฟท้าย และไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี ฝาหน้าใส่ของได้ถึง เจ็ดสิบ ลิตร จัดล้ออัลลอย และล้อฝาครอบขนาด สิบหก นิ้ว โดยมีขนาดตัวถังดังนี้ ส่วนสีตัวรถมีความน่ารักครบทุกเฉด ภายในโค้งมนและไหลลื่น เสริมไฟ ambient light สองร้อยห้าสิบหก สี ฝาเก๊ะเปิดเป็นแบบเลื่อนหน้าหลัง ขนาดจอใหญ่ถึง สิบสี่จุดหก นิ้ว พร้อมระบบ Flyme Auto ติดตั้งที่ชาร์จไร้สาย และคันเกียร์อัตโนมัติที่จะอยู่ใกล้ๆกับปุ่มควบคุม เสริมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สอง ก้าน และมาตรวัดจอสี แปดจุดแปด นิ้ว เบาะแถวหน้าดีไซน์เรียบง่าย แถวหลังสามารถพับได้ พร้อมช่องแอร์หลัง และพื้นที่กว้างสะใจ เสริมด้วยฝาท้ายไฟฟ้าสบายแรง เสริมระบบ เอ ดี เอ เอส เท่าที่จำเป็น โดยมีขุมพลังดังต่อไปนี้ ส่วนเมืองไทยจะเริ่มขายเมื่อไหร่ มาลุ้นกันได้ในภายหลัง